ลูกเมียล่ะ
เมียไปกรุงเทพครับ แต่ว่ามีน้องมีแม่อยู่ครับอยู่บ้านเสือกครับ
ฮะ แม่ล่ะ
แม่อยู่บ้านเสือก
มีพี่น้องกันจักคนนี่
ผมเป็นลูกสุดท้ายครับ
ลูกสุดท้ายเฮ็ดงานหยังทุกมื้อนี่
ปกติผมมีอาชีพขับรถพ่วงครับ
ขับรถพ่วง แล้วขึ้นจังไหนจังได๋ขึ้นไปเอาของไปลักของ
ผม แค่อยากจะเล่นดินเปิดหมวกนะครับ
อ่า
อยากจะลองตีเบิ่งว่ามัน
น้อง
บ่ได้มีกระจิตกระใจสิเอาไปขายอีหยังเลยนะครับ แค่อยากลองเห็นไอ้ายเราตีหน้ามันขึ้นเนี่ย ผมก็เลยอยากลองเล่นเบิ่งนะ
เอาไผมาก่อเหตุน้ำไผ
ผมมาคนเดียวครับ
มาคนเดียวเอาหลอไปจะขวด
คนเดียวครับ
กินจังไหนวิธีกินมาหันตอนนี้ในกล่องมันจะเป็นไฟจังไหนยกให้เบิ้งด้วยยกหลายสำไหน สำนีบ่
ครับ
มึงคือกินดีแท้มึงคือกินดีแท้ โอ้ยแล้วมาที่นี่ไปเราบักเสือเขียวไปไหนเพื่อนร่วมแก๊งปะ
บอครับ
ขึ้นไหนไปรวมกัน
มา ผมยัง
ไปเจอกันที่ไหนไปเจอกันที่ไหน
เจอกันครึ่งทาง
เจอกันครึ่งทางถึงได้ไปร่วมงานกันถึงได้ไปตีกลองฟ้อนรำขนาดนั้น
เขาร้องเพลงมา
เขาร้องเพลงอะไร
เราตีกล้องไป
เขาร้องเพลงลูกทุ่ง
ลูกทุ่งเพลงอะไรเอาร้อง
ก็รู้ตัวดี อยู่นอกแผนที่ใจสา ติดดินใส่หินขาดเขา กระเป๋าเดินทางปอนปอน บ่แม่นนักท่องเที่ยวแต่ชีวิตเกี่ยวกับการสัญจร
นี่เราทำงานไปไทยล่ะ
ผมนอนหลับเขาก็ทิ้งผมไปเลย
ตกลงจะเอายังไงเนี่ยจะขอโอกาสกลับมาเป็นคนดีหรือยังไง
ผมจะเป็นคนดีครับพี่
ฮะ
เป็นคนดี
ฮะ
เป็นคนดีครับ
เคยติดคุกมาจะเถื่อ
เคยโดนจับเป่าแอลกอฮอล์หนึ่งครั้ง
แอลกอฮอล์เคยต้องโทษคดีลักทรัพย์หรือไม่
ครับ ไม่เคยครับ
คดีลักทรัพย์เคยไหม
ไม่เคยครับ
แล้วเคยลักวิ่งชิงปล้นไหม
ไม่เคยครับ
มีลูกจะคน
มีลูกสองคนครับ
ลูกอยู่ไหนตอนนี้
อยู่อำเภอเดช
อยู่กับใครลูก
อยู่กับแม่เมียเก่าครับ
แม่เมียเก่าอยู่กับแม่เท่า
ใช่ครับ
แล้ว แม่ล่ะแม่อายุเท่าไหร่แม่
แม่ผมอายุ60 กว่าแล้วครับ
60 กว่าแล้ว
ครับ
แล้วนี่ก่อนมาก่อเหตุนี่ทำงานอะไรเนี่ย
ตักหญ้าแล้วก็ไอ้เผาถ่าน
เผาถ่าน
ครับ
ใจว่าสีร้อยของเลยเสียเอาไปเห็นหนังต่อก่อนอีกกองเนี่ย
ผมว่าอยากจะลองเล่น ครับ
เอาลูกขึ้นตีบ้างตีโชว์บ้างเอาเฮ็ดเอาจังเพ่ง สั่นยก
ครับ
เอา เฮ็ดจังไหนก่อนเขาเฮ็ดจังไหนก่อน
กึก
ต้องกับรักของบักตำรวจอินดี้
เอาเฮ็ดแล้วเราพี่
เฮ็ดแล้วครับเฮ็ดแล้ว
1 2 3 4
ของเพลงเอาอีกแล้ว
โอ้ย วางเลยพี่น้องไม่ได้ผมจับก่อนพี่น้องเลย
เอาละเอาละ
เอาสิ
ครับ
ไอ้ใจโตกับโตกับใจเป็นคนดี
ครับ
โดยดีการลงโทษไอ้สิลงโทษของไอ้ เดี๋ยวมื้อนี้มึงไปกับกูกูจะพามึงไปกวาดลานวัดหนองบัว ไปกวาดให้แปลน
ครับ
ไปกับลูกน้องกูกูจะไปบอกว่าให้กวาดหมองไหนนะ
โอเคครับ
กวาดลานวัดแล้วก็มาลื้อคลองตรงนี้คลองที่มันน้ำท่วมตรงบริเวณของแถวย่านนี้นะ
ครับ
แล้วก็ส่วนนี้เดี๋ยวไอ้สิผู้ปกครองเรียกญาติพี่น้องมึงมาเพื่อมาว่ากล่าวตักเตือน
ครับ ครับ
มีงานเฮ็ดบอทุกมื้อดิ
บ่มีให้ผมทำงานนั่นไง
เอออย่างเฮ็ดงานเนาะ
เดี๋ยวจะให้เฝ้าไอ้โกดังเรา
ต่อกูดังเราเด้อ
ครับ
เดี๋ยวจะรับทำงาน เดี๋ยวให้โอกาสให้โอกาสนะ เดี๋ยวไปกวาดลานวัดแล้วลอกคลองนะ
ครับ
เอาตามนั้น
ตามนั้นครับ
นะ
ครับ
เอาเต้นเอามันมวนเอายกให้เบิร์ดเลย โอ้ยแมวเลยเอาครับผมขออนุญาต เล่าให้เหตุการณ์ให้ทุกท่านฟังครับจริงๆเขาก่อเหตุตามหลักนิติศาสตร์คือถือว่าผิดกฎหมายแต่บังเอิญด้วยหลักรัฐศาสตร์คือการปกครองสอบปากคำเขาแล้วพ่อแม่แก่เฒ่า คือมีอาชีพรับจ้างถางหญ้ารับจ้างไถนาแต่บังเอิญว่า มาชื่นชอบในบรรยากาศของจิตกุศลชื่นชอบในบรรยากาศของดนตรีกะว่าจะเอากองชุดนี้ไปตีเพื่อจะรับเงินเพื่อจะเลี้ยงดูตัวเองผมก็เลยว่าด้วยพฤติการแล้วก็ไม่ใช่โจรโดยสันดานและไม่ใช่โจรโดยอาชีพผมก็เลยให้โอกาสให้เขาปรับปรุงตัวเดี๋ยวผมจะทำโทษด้วยวิธีการให้เขาไป ประพฤติตนในการ ลอกคลองแล้วก็เก็บกวาดลานวัดหนองบัวนะครับแล้วก็ผมจะรับเขามาร่วมงานกับผมมาเป็นพนักงานที่ร้านอาหารของผมเองในส่วนของแผนก ชงเหล้าแผนกชิมเหล้าของทางร้านที่เขาชื่นชอบนะครับก็เป็นการให้โอกาสเขาครับถ้าจับไปผมก็สงสารติดคุก3 ปีกว่าแต่ด้วยพฤติการเขาว่าคงเป็นเพราะเมาสุราและก็คึกคะนองให้โอกาสในฐานะผู้เสียหายเขาก็เป็นใจความรวมทั้งตัวผมเองก็คือผู้เสียหายรวมทั้งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ถือว่าให้โอกาสเขาโอเคนะครับขออนุญาตแถลงข่าว